อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้วมึงเอาดิสัตว์เอ่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี มึงก็บังกูเวน
นี่แหละตัวตัวแรกของกู
เร็วเร็วเร็วเพื่อน
กูขี้เกียจดึงแล้ว
อุ้ยอุ้ยไอ้ปอ ขาทิ้ง
เอาไอ้ควาย
อุ้ยดึงกูหน่อย เอ้ย อุ้ยดึงกูหน่อยดิเพื่อนขอร้องกูหลบอยู่เนี่ย นี่กูหลบอยู่โอ้โหเละ ตายแล้วเพื่อน
เออไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เวนไม่ได้ตั้งใจช่วยกูเลย อุ้ยไม่รู้ว่ากูเอาก่อน อุ้ยไอ้ปอ
เอาดิเอาดิมึงรอเหี้ยอะไรอยู่
เฮ้ยไม่ดาวสวย
ไฟปอมันช้านะ
แมป
เฮ้ยกูกูด้วยกูโดนกูโดน
โอ้เละ ไม่ต้องคิด อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูโดนว่ะ
เอาติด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 เลยติดเลย เออ
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อยโอ้โหมึงดูดิสามตัววิ่งไล่กูเนี่ย
เรื่องของมึง
มึงมามานี่ นี่แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ย สัตว์
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ย
ไม่มี
อุ้ยดับเบิลไอ้ระเบิด ไอ้ปออุ้ย
เฮ้ยมาแล้วรอน
อุ้ย
<laughs> โดนระเบิด
อุ้ยไหนไหนวะ แม่เย็ด เอาเอาเพื่อนเร็ว
ไอ้
ไหนวะพวกมึงดึงไม่โดนอุ้ยโดนโดนแล้ว โอ้ยสัตว์รอหน้ากูเลย ยังไหวเหรอ ยังไหวเหรอ โอ้ยออฟเอ้ย
โอ้โหใครขวางวะไอ้สัตว์เอ้ย
กูนี่แหละ
ไอ้ควาย
โอ้ย หลายมือแท้
แม่งไม่โดนเลย
อุ้ยโอ้โหเละ เละ กูเละแล้ว
มึงออกไปดิเออ
อุ้ยเอาแล้วตัวนี้เอาแล้วอุ้ยได้กูอะ
เอา กู
อุ้ยไอ้สัตว์มึงกูไม่ให้ไป โอ้ยเฮียสุดแขน
มันไปไหนวะ
อุ้ยไอ้กบ
เออ
มับแม่น นี่ก็จับวาง ใครวะ ดึงมานี่ อุ้ย
กูโดนอีกแล้ว
อุ้ยสามมือออฟปอลบ อุ้ยนับสักตัว อุ้ยปอปอมา ไอ้ปอลบ
เหี้ย
ควายเอ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ม็อบไม่ต้อง <laughs> อุ้ย อุ้ยเพื่อน เฮ้ยสเต็ปช่วยเพื่อน อ้าวไอ้นี่ยังจะโลภ นี่ Ultimate Warrior นี่
กูโดนอีกแล้ว
ไอ้ออฟมานี่ โอ้ยกูช่วยแล้วเนี่ยอุ้ยลบ อืม มึงอย่าตายออฟ อุ้ยระเบิดไอ้สัตว์ไอ้อย่าไปดึงตัวนั้น ระวังนะเพื่อนอย่าไปดึงมั่วนะ ตายหมู่ได้นะมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนวะ
ไม่ติดเลยวะ
โอ้ยวับมับ ออนสลอด อุ้ย อุ้ย ไอ้สัตว์โอ้
มันบอกออนทำพอ
ย ไอ้ปอไอ้ปอวิ่งมา วิ่งมาเพื่อน เอ้ยหลบ ก็ว่าเพื่อนอุ้ยเกือบแล้ว สามมือวะ ไอ้ปอปอปอมาเอากูนี่ ปอนี่ ปอนี่สามมือ นี่มึงดู ต้องมีสักตัวแหละ โอ้ นี่ นี่สเต็ปช่วยเพื่อนไอสัตว์ กูใจขอไม่ดีเลยอ่ะ อุ้ยดึงใครมาวะ
โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
อุ้ยเอาแล้วแล้วแล้วเพื่อนสักตัวสักตัว นี่ อุ้ย สัตว์ กูต้องหาของกันแล้ว <laughs> อุ้ยไอสัตว์เฮ้ยนี่กูไม่ให้ไป
เหี้ย
<laughs> อดแตก อุ้ยเฮียเยอะว่ะ
ไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง
<laughs> หมดแดง โอ้ยปอโหดวะ เอายันบ้านเลย นี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้โหโดนอีกแล้ว
เละไอ้ออฟเละ ไหนวะแม่เย็ด
เฉย
ไอ้ปอดึงดิ คุยไม่ดึงให้กูเลย อุ้ย
เอา
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย ดึงหน่อยดิเพื่อน
โอ้ไม่รู้จัก
เฮ้อ
เลี้ยงลูก
มึงดึงข่อยตัด กูก็ดึงข่อยอะไรวะ อุ้ยไอ้สัตว์ไอ้อ้าวบังกูอีก <laughs> เวเนอะ ดึงแล้วหลบดิ เรียบร้อย
Champion of
แชมเปี้ยนแล้วเพื่อนอุ้ย
Smackdown.
อีสแม็กดาวเอาไอ้ปอหน่อย เอาหน่อยเพื่อนลบ ไหนวะ ข่อย อุ้ยสามดึงเพื่อน อุ้ย อุ้ยสักตัวกดไลค์ เฮ้ยบลัดแลดแล้ว โอ้ยบลัดแลดแล้วเพื่อน ไอ้นั่นทำอะไรวะ ลบลบ ไอ้สัตว์ เอ้ยโอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยนี่อ้าวเหี้ยกูตายกูจะอิ่มอยู่แล้ว โอ้ย ไอ้เหี้ยปล่อยสัตว์กูจะอิ่มอยู่แล้ว แม่เย็ด ดึงควยอะไรของมึง กูต้องเริ่มต้นใหม่อีก อุ้ย อุ้ยอุ้ยกูดึงไม่โดนมึงเลยวะ ไอ้อ๊อฟ
Serial killer.
กำจัดทิ้งนี่ <laughs> เละ โอ้โหระเบิดกูละเกียดจริง
เด็กจะร้องมากเกินไปไหม
ปอเร็วๆแล้วกูจะสแมกดาว โอ้ยเฮียกูจะสแมกดาวแล้วจะปิด จะปิดโปรเจกต์แล้ว มึงอื้อหือ อุ้ยปอ นิ่งๆเพื่อน สวยอ้าวเฮียกูโดนแดก นี่กูดึงอยู่เนี่ย ไหนไหนแบบนึงไอ้นี่บังอยู่โอ้ย สัตว์ โอ้ยเละ ไอ้ออฟไม่งเหี้ยจริงๆไอ้ สัตว์ มึงดึงเพื่อนไปตายคุย
เออใครดีเหี้ย เออ
อืมไม่
ในกูไม่ได้ฆ่ากับคอกูฆ่ากับไอโน กับ
โอ้โห มึงดึงแย่งจากมือกูเลยสัตว์
โอ้โหแม่งขวางที่หมายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยปอ มานี่ เออ อุ้ยเอ้ยแม็กดาววะ แม็กดาวนี้เย็ดเค
นี่ ข้าคือพระเจ้า